เคมาตอนนี้จริงจังนะพี่เป็นจริงจังนะอึบไว้อึบไว้เลยอึบไว้
อืมอืมพี่พี่จัดให้พี่เน้นๆเลยเพื่อน้องชายไง
เออ อ่าจัดให้นะอย่างนี้นะไอออมเองต้องแบกพี่นะออม
พี่ชาย
อ่าจัดเลยน้องสาวจัดไป
เฮ้ยน้องน้องน้องแกล้งแกล้งพามันแรงตกไม่หากว่านะจริง
สาม
เฮ้ย
ไม่ไม่ขึ้นแดงไง
เฮ้ยไม่ได้คลิปนะไม่ได้คลิปนะพาไปทำคลิป
เออเออเออ วิ่งวิ่งออกวงเลยวิ่งนอกวงเลย
ผมพาพี่ไปทำคลิปอื่นนะนานนี้นะเอาปะ
<laughs> ไม่
คลิปพาพี่วินไปหาเมียน้อย
<laughs> เออคลิปนี้แหละออมใช่เลยเอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาด่าน
หาจัดเลยอ่ะเฮียฝั่งมึงอ่ะ
หอ นาฬิกานะครับ เอ้ยจ้าจ้าจ้าไม่โดนหัว
ฝั่งล่างๆเออ
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งบ้านสองชั้นดาว
เลย โอเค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 ไอตรงนั้นเจ็บนะตรงไอตรงที่พี่ติ๊กอะเจ็บแต่แต่ตรงบ้านไม่รู้ว่ามันเจ็บเปล่าเฮ้ยตรงบ้านดาวนี่ตรงบ้านตรงบ้านดาวตรงบ้านดาว
ใต้บ้านใต้บ้านหลัก ขอดูบ้านหลักก่อน ดูก่อน มันอยู่ไหนวะเนี่ยกูยังไม่ได้ยิงคนเลย
เอ้ยอะตัวอะตัวอะตัวนั่นหนึ่งเอ้ยอะตัว
โอ้นี่ อยู่บนบ้านแบ็ค ตัวหนึ่ง
ฮู้
ลงลงไปแล้วตัวหนึ่ง
เอาเอาเอานี่นี่นี่ทุกคนทุกคนมา
ดาวสองแล้วนะ
เหลือเยอะอยู่นะเหลือเยอะอยู่นะ
เอ้ยตรงนี้อีกเฮ้ยอัดตัวยับ
เอามันดาวมันไปไหน
ไอ้นี่อยู่ตรงผมอยู่ผมเอ้ยน็อกไว้ได้
ไม่
คนคนคน
เรียบร้อยเฮ้ออัดตัวอัดหัวไม่รู้แต่ได้รู้ชนะเราก็ได้ขึ้นเลี้ยว โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ win แรกไปแล้วนะครับทุกคน win ที่สอง
มันบักบักผมว่าไอ้เหี้ยแม่งทีม
ต่อไปเราก็จะได้ bug bug แล้วพี่ bug อะไร bug อะไร
เอาเอาเลขหนึ่งกูออกไปเอาเลขศูนย์ให้กูตัวเดียว
เลขศูนย์ไม่ไม่ได้ bug พี่พี่ยิงไม่ได้สักตัวพี่ใจเย็นๆมันไม่ได้
เออ
bug
บักแหละบักบักแหละบักแหละ
เออ เออมันมันอาจจะ bug ก็ได้นะพี่จริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ไม่จริงๆมันมันมันสิบคิวหรือพี่ทำบักเองพี่ทำบักมันเหลือศูนย์
เออ เออว่ะโอ้โหตา
เท่ไงแบบ damage แบบสี่พันอะไรแบบนี้
ตาแรกยิงได้สูงสุดสี่ตัวพี่เอาล่อสิบคิวพี่สุดยอดว่ะน่าจะ bug ก็แหละคำพูดพี่อะ bug
แน่นอนแน่นอน
นะครับตอนนี้เราก็เอาฟาร์มานะครับมาเล่นเราก็จะไปยิงคนกันเลยนะครับนี่นี่ครับโดนหัวไปหนึ่งไม่ตายทุกคนลองเอา
สวย
มีคน
damage ที่ผมยิงเมื่อกี้นะครับไปรวมๆกันดูว่า damage มันเท่าไหร่นะครับทุกคนมันน่าจะเลือดน่าจะเกินสองร้อยนะครับ เอ้ยมันมันเข้าไปทางขวาเองละออมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่เอาให้
มันมีตัวบนหลังคาพี่
อ้าวไปเลยเดี๋ยวดีดีดีโอ้โหเนี่ยผมโคตรโคตรเกลียด skill นี้เลยทุกคนเนี่ย skill ไอ ไอเนี่ยไออันนั้นแหละ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่วินไม่นะไปตรงนี้นี่
กูไม่รู้กูไม่รู้ว่ากูไม่รู้ว่ามันอยู่นี่ไอ้สัตว์
ลืมไปตรงนี้มันมีหนึ่งตัวไม่นะ การที่เราจะขึ้นอ่ะเราเราต้องขึ้นยากๆถ้าเราขึ้นง่ายๆอ่ะมันก็แบบว่าเหมือนเราแบบขึ้นง่ายเกินไปอะไรเงี้ยเออเราต้องต่อให้เขาด้วย
มันจ้ามาเลย ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้เรา ตัด
เออ
ตัดกำลังตัวเองเฉยๆ
ใช่เราต้องแบกเราตัวเองแล้วก็เล่นสักร้อยตา
เฮ้ยวิ่งออกนอกวงเลยน้องวิ่งออกนอกวงไปเลยน้อง
เอ้ยน้องสวยน้องข้างหลังหนึ่งตัวอะไรหนึ่งตัว
เออแกล้งตาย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 แหละแกล้งตาย
เออ เออแกล้งตายหน่อยแกล้งตายหน่อยมันแอคอยู่
เออแกล้งตายแกล้งตายหน่อยเออเอ้ย
ขนาดเรายังแอคอ่ะ เฮ้ย
แอคเวอร์ชันคนตาย
เอาว่ะสุดท้ายเราก็ไม่มีปืนอะไรเล่นอยู่ดีเอ้ยทุกคนตอนตอนที่ไม่อัดคลิปแบบผมเล่นโคตรโหดเลยแบบสิบคิวยี่สิบคิวอะไรเงี้ยแต่ตอนอัดคลิปอะผมแบบเล่นไม่ได้เลยทุกคนไม่รู้เป็นไรนะทุกคนเฮ้ยผมไม่เคยมาลอกกำแพงอย่างงี้นะนี่ครั้งแรกเลย
ต่อให้ต่อให้ไง ว้าว เฮ้ย
เฮ้ยจริงเนี่ย
เฮียดูหลบ
เฮ้ยนี่นี่นี่
ไม่เคยหลบเบียนเลยเหรอ
อะไรพี่อะไร
นี่นี่ไงใช่ปะ
เออนี่แหละสวยพี่
เฮ้ยโอ
เอ้้ยเอาวะ ต่อไปพี่ต่อไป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 
เรียบร้อยเป็นไง
เก่งเกินเก่งเกินไปไปมาเอาเกินมาเอาเกินมาเอาเกินพี่ไอวอไอวอพี่ไอวอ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 
เท่จัดเฮ้ยมันดักแบ็คมันดักมันดัก ไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยจะตาย
พี่พี่พี่เออเออทุบเออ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 
สู้ไม่ได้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 น้อง
<laughs> แผนอย่างดี
คิวได้ตัวเดียวสัตว์แผนดีจัดไอ้น้องบอกบอกมันดิมันอยู่ซ้ายตัวนึงเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ซ้ายตัวหนึ่งนะมันอยู่ซ้ายตัวนึงนะตรงตรงพี่วินตัวหนึ่งนะข้างล่างใต้ตีนของพี่วินเลยน้อง
เออ มันมันเข้าไปแล้วแหละมันไม่น่าจะมาตรงนี้หรอก
ใช่ใช่ แล้วก็แล้วก็ข้างในตัวหนึ่งนะแล้วก็ข้างในตัวหนึ่งจะอยู่ข้างบนเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่มันอยู่ตรงนี้แหละเรียบร้อย
เข้าไปช่วยนะ คือคือผมต้องเข้าไปช่วยน้องๆครับคือเขาไม่ไหวกันนะครับโทษทีเอาอะไรมาในแบ็คโอ
เรียบร้อยไม่นะออมออมสู้ๆ
้
ออมสู้ๆเออออมยิงสวยสวยออมซ้ำเลยออมซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
ยิงเขาไม่ได้เลยดิแบ็ค มันไปไหนอ่ะ โอ้เห็นแล้วอุ้ยแบ็คมันขึ้นตรงนั้นแบ็ค
มัน
โอ้โห
ขึ้นตรงที่เรา
ขึ้นตรงไหน
ยังไงวะนะ
เคยขึ้นไง
อุ้ยไม่เอานะ
เข้าบนหลังคาพี่
โอ้มันขึ้นตรงนี้มันมันขึ้นข้างบนตรงนู้น
ยิงเอานี่นี่
สวยเอ
นี่ไง หงายหลังอ่ะ
อ มันเป็นว่าผมเองนะครับคนผู้ชม
ภาษาอเมริกาเขาบอกว่าคิดทวนคิดทวนแน่
อ๋อคิดทวนคิดทวนอ่าคิดทวนเดลกาอ่าเขาว่าวิ่งอะไรนะพี่เขาว่าวิ่งภาษาอเมริกาอะไรนะเขาว่าวิ่ง
คิดทวนนะ เรียบร้อยคิดทวน แลน
แลนโอ้ยแลนโอ้ ทำไมผมเข้าใจวะ ภาษา
ภาษาบ้านเฮาภาษาบ้านเฮาภาษาอเมริกาภาษาบ้านเฮา
อเมริกาวรรคำนะครับภาษาอเมริกาวรรคำนะครับคำว่าแรนนะครับแปลว่าวิ่งนะครับเออ
ใช่แล้ว
อย่าไปจำนะทุกคนอย่าจำ <laughs> What is your ran
เฮ้ยแบ็คแบ็คแบ็คป๊อกโอ้ยยิงไม่โดนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยวุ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 ้ยเจ็บหนักอยู่เจ็บหนักอยู่
โดนเหรอ
ใช่ใช่เจ็บหนักอยู่อ่ะก็ติ๊กดุพี่ไม่เห็นเหรอเอ้ยเราจะมาอยู่เอ้ยข้างหลังข้างหลังหนึ่งตัวข้างหลังหนึ่งตัวพี่ข้างหลังหนึ่งตัว
เอาวะ โบ๊ะ
นักเอานักนักนักโอ้โหมานั่นไหนวะเนี่ยโอ้
โอ้เกือบตายห่าวะ
หน่องล่ามาเห็ดหยังตรงนี้แล้วหน่องล่าเอ้ยนะครับตอนนี้ก็จะตึงๆหน่อยนะครับตึงๆใช่
คือแบบเล็งรอนานจัดอะตอนนี้มันยังไม่ออก
เออตอนนี้นะมันน่าจะอยู่ตรงนั้นสามตัวแล้วผมว่านะแล้วตรงคอนเทนเนอร์ก็ระวังระวังไว้นะอ๋ออ๋อไม่อยู่ไม่อยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวอ้อมให้เฮ้ยผมเห็นแล้ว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 
โบ๊ะอุ้ยนิดเดียวนิด
เฮ้ยเออเออยิงยิงเลยยิงเลย
โบ๊ะหัวแตกครับ
ยิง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 
หัวแตก
เอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ตายตายน้องน้องน้องหนึ่งหนึ่งน้องน้องน้อง เอ้ยจะยิงเพื่อนตัวเองแล้วล่าสุดจะยิงเพื่อนตัวเองละล่าสุดอ่าตัวนี้ตัวสุดท้ายอยู่ไหนนะ
เออท้ายอยู่ไหนวะ
น้องอยู่ไหนน้อง
อยู่ตู้คอนเทนเนอร์เปล่าตู้ฝั่งนั้นวะหรือยังไง
นั้น ไม่เห็นเหรอพี่ตรงนี้ไม่เห็นเฮ้ยนี่ไงไปอ๋อทำไมต้องเป็นผมบ้างไม่นะ
เรียบร้อย
หาแล้วพี่
เรียบร้อย
แม่งรีบซ้ำเลยอ่ะ
มันจะเอาคิวไงมันต้องการอันเนี้ยมันต้องการ
อ๋อทุกคนทุกคนดูนะเอดับเบิลยู
การ ร้อนเงินต้องร้อนเงิน
เอ ดับเบิลยู ของผมนะครับทุกคนทุกคนคอยดูเลยตรงนี้นะครับมันจะมีคนออกมาแต่ตอนนี้ไม่มีนะเหมือนจะอ้อมไปทาง ขวา
Smoke weed every day
มันจะอ้อมไปทางขวานะทางซ้ายไม่เห็นเลย น่าจะบนบ้านด้วยนี่ไงบนบ้านหนึ่งตัว
ไอ้แบ็คไอ้สัตว์
วัววัววัวอยู่บนบ้านพี่วัวอยู่บนบ้าน อุ้ยไม่โดนเหรอเอ้ยโดนหนึ่ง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 ไอ้จ้าจ้าจ้า เขาเล็งเราอยู่นะ
โบ๊ะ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 มีร้องมีร้องโบ๊ะโบ๊ะ
สวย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 ช่วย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 ออนได้ปะนะ
โบ๊ะสองโบ๊ะโบ๊ะ
โอ้ยเฮ้ยเอาว่ะเดี๋ยวผมไปช่วยออนได้ปะเดี๋ยวพี่ดึงเองก็ได้น้องเดี๋ยวพี่ดึงเองเดี๋ยวพี่ดึงเอง
Smoke weed every day ไง Smoke weed every day ไง
ดึงไก่ดึงไก่พี่ดึงไก่เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าพี่มันเจ้า
โบ๊ะโบ๊ะหนึ่ง
เออสวยสวยสวย
โบ๊ะสองโบ๊ะสอง
เฮ้ยเอาว่ะ เอาเอาเอาขวามาขวา
โหดจัดอะ
ไม่นะเฮ้ยสู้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  ไอ้ <laughs> ทำไมมันเล่นไม่ออกเลยวะ อันกี้เล่นไม่ออกเลย
โอ้ยพี่โดนเลยเฮียแม่งโคบให้มึงอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮฮาครับเฮฮาปาร์ตี้ครับ ไอ้อ้อมอ้อมอ้อมหาสักที่หาสักที่อยู่อ้อมอ้อมอ้อมพี่ผมผมตายเลยพี่ผมตายเลยพี่อ่าเน็ตเน็ตไปไปชุบพี่วินหน่อยพี่วินแกลังคานอยู่ลังคานลงอยู่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยชุบพี่หน่อยพี่ชุบพี่หน่อย เออเฮ้ยมันไม่ลงให้กูนะ
ลงแล้ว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 ชุบชุบอะไรชุบอะไรชุบอะไรโอเค
แหม ลงแล้วน้อง วันไหวเฮีย
เอ้ยระวังระวังอุ้ยชุบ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 อุ้ยเกือบเลี้ยวตอนนี้ทีมเราอ่ะไม่ใกล้สองคนนะแล้วก็ไกลคือหนึ่งคนคือพี่วินพี่วินคือไก่ ไก่
ฮะ ไม่ใส่ไม่เอกดิ
ไม่มีอะไรพี่ ไก่ไงไก่เอ้ยทางทางซ้ายพี่พี่ทางซ้ายไอ้บ้านไม้บ้านไม้ซ้ายพี่บ้านไม้ซ้ายนั่นแหละ
โหยิงยิงเขาล่วงจัดเลย
ไม่โดนระเบิด
แล้วก็
หัวหนึ่ง
โอเคโอเค
พระเอกว่ะกูเป็นพระเอกว่ะคลิปเนี้ย
ยิง ซ้ำได้ปะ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 โอเคโอเคแล้วก็ตรงบ้านไม้หนึ่งตัวพี่ตรงบ้านไม้หนึ่งตัวแล้วก็เอ้ยพี่ระเบิดอยู่ข้างหลังพี่
เด้งมาหาตัวเองไอ้สัตว์
<laughs> ไม่นะเอาตู้เอาตู้ ไม่ต้องไอออมพี่ต้องเอาจะตายแล้วเออน้อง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 แล้วโอเคโอเคตอนตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ชเฮ้ยขึ้นแดงอ่ะเป็นไงผมเป็นคนแบก
ดาวหนึ่งล่างบ้านอีกตัวหนึ่ง
ผมเป็นคนแบกผมเองผมเองต้องให้เครดิตผมแล้ว
พี่ถ่ายพี่ถ่ายอยู่ไหนเห็นปะ
อ่ะพี่ถ่ายอ่ะถ่ายแล้วพี่ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็
ถ่าย
rank แดงไปแล้วครับ
ว้าว
rank heroic ไปแล้ว สี่ วี สี่ นะครับทุกคนเราก็จะได้นี่มาแล้วก็นี่มานะครับทุกคนโอเคตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลยนะครับผมเล่นอยู่คนเดียวนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ
K C represent. Uh,
รีบไปไหนวะนะ
I might start popping during apocalypse. Uh, I used to whip on a fifty. Uh, now I buy my baby Fendi. Uh, she tell me she wanted they girls. Uh, think I might turn her like Timmy. Uh, think I might turn the lights. Uh, turn the volume, I'm chilling. Uh, don't get no pussy online. Uh.